เพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้ไหมที่มีผู้หญิงท่านหนึ่งดื้อโบแล้วก็ออกมาอัดคลิปว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเหมือนวาระแห่งชาติเลยนะการดื้อโบเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆและอังอ่ะเพิ่งรู้นะว่าหลายคนยังไม่รู้จักภาวะดื้อโบอังอ่ะทำคอนเทนต์เรื่องการดื้อโบมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วว่าการดื้อโบมันมีอยู่จริงและการดื้อโบมันคืออะไรนะการดื้อโบเนี่ยมันคือการที่ฉีดโบไปแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมฉีดริ้วรอยริ้วรอยเหมือนเดิมริ้วรอยเยอะเท่าเดิมฉีดกรามกรามยังใหญ่เหมือนเดิมก็คือฉีดไปแล้วไม่เห็นผลนั่นเองสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะดื้อโบเนี่ยคือการที่ฉีดโบเข้าไปแล้วไม่เห็นผลไม่เห็นความแตกต่างทีเนี้ยการรักษาณปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาสิ่งที่ทำได้เพียงอย่างเดียวคือการรอรอให้ระดับของแอนติบอดีในเลือดเนี่ยมันลดต่ำลงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะรอนานแค่ไหนเพื่อนๆรู้ไหมว่ามีบางคนอ่ะต้องรอนานถึงสองปีเลยนะแต่ถ้าใครโชคดีหน่อยระดับแอนติบอดีในเลือดเนี่ยไม่ได้สูงมากเขาก็อาจจะรอเป็นหลักเดือน สามถึงหก เดือนซึ่งอันเนี้ยเราสามารถไปตรวจได้ค่ะที่ศิริราชคือสมัยก่อนอ่ะจะมีเป็นโครงการวิจัยอยู่แต่ว่าอังไม่แน่ใจว่าตอนนี้โครงการนี้จบไปหรือยังแต่ก็จะมีแลบตรวจได้ที่ศิริราชสามารถโทรติดต่อทางศิริราชแผนกผิวหนังได้โดยตรงนะคะทีนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงกับการดื้อโบอ่ะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะอังจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีในการลดความเสี่ยงลดโอกาสเสี่ยงเรื่องของการดื้อโบทำยังไงได้บ้างรอติดตามกันนะคะ